เห็นไหม
มองเห็น <laughs> นี่คือหน้าคน แต่ตรงนั้นเป็น aurora เดี๋ยวเราจะขยายออกไปไกลๆครับ นี่ เฮ้ยมีอะไรแบบนี้ มีคนเล่นบาสเกตบอล มีรถมาต้องหยุดชั่วคราว ตูดว่าเห็นตูดใช่ไหม ชุดละครับ ฝีมือก็งั้นๆครับ ฝีมือก็งั้นๆลงจะไม่ลงมั้งเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เย่ มาดู aurora ต่อ เนี่ยครับคน มันจะเป็นเหมือนกับ aurora ถ้าเป็นรุ้ง มันก็จะมีโค้งๆแต่อันนี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่รุ้งครับ มันเป็นอาโรรี <laughs> อะไรอะ
<laughs>
อะไรอะ
หัวเราะเลยเนี่ย
อาโรเร ฝีมือก็งั้นๆ
ก็ผมอยากหัวเราะอ่ะ
<laughs> ฝีมือก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ อุ้ย เสียงตด ดีไม่แกวกครับ เมื่อไหร่จะลงเนี่ย ดูโยนทิ้งโยนขว้างอ่ะ
ถ้าผมเอาจริงผมจะแบบ
ถ้าผมเอาจริง
นี่คือจุด
จุดตายครับ วู้ แล้วมันจะรอบหัวใจ <laughs> เดี๋ยวข้างหน้า